คนอยู่ข้างหน้า
แล้วเหรอได้แล้วเหรอ
ขอเชิญอยู่ข้างหน้าเราไม่อยากติด
อ่ะโอเค
พี่เล็กมาพอดีเลยอะ
มา เอาพี่ฝนมาได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวรอโหลดไงมา ไหนอะเราขึ้นยังอะ
สุดเลย
เออ
วันนี้สูงนะวันนี้สูงนะ
นี่ตามโซ่ทั้งวันเลยนะ
วันนี้โซ่สูงอ่ะ
เฮ้ยเราเอาหน้าก่อนวันนี้เราติดโซ่ทั้งวัน
เออวันนี้มันตามทุกวันเลยเหนื่อยมากเลยอะ
โซ่โกรธแล้ว
บ้าเหนื่อยมากเหนื่อยมากเลยตามทุกวันเนี่ย
ทำเลยทำเลยทำมึง
เดี๋ยวน้องเขาจะขึ้นข้างบน
สอง นายรู้ว่าแต่
ไม่รู้ว่าจะให้เลยหรือว่าจะ
เอ๊ะอะไรวะเมส
งอนทำไมอ่ะ มีงอนด้วยเหรอ
ไง ต่างกัน
ถามไม่งอนใช่ปะ
ชอบนะที่มันสูง หมายถึงว่าสูงรองเท้าที่มันสูง
นี่ไง
เดี๋ยวลงมาป่ะ
ได้มา
มาอยู่แบบนี้
กำลังย้ายของ
อรุณสวัสดิ์
คือมันจับ
เหนื่อยมากเลยนะไปหาซื้อของให้กันหมดเลยเราเอาหน้า
หาซื้อของตรงๆเลย
ที่บอกพี่งอนงอนอยู่
เฮ้ยสวยป่ะ
ถามว่าเดี๋ยวพี่
ใครอ่ะ
คุณจันดี
ว้าย แก้มจะใหญ่กว่ากอง
วัน
นี้พี่เลยพาพี่แพทไป ทะเลตะไหลเลยอ่ะเพราะว่าต้องไปหาซื้อของให้โซ่นะ
โน่
เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้า
แฟนทำอะไรอ่ะ
พี่แบม พี่แบมมันเดี๋ยวดิพี่แบมไป
พ่อบอกอยากกลับบ้านแล้วเหนื่อยมาก
หนูเรียกแม่ให้หน่อย ไม่ได้ไปทำแม่ค่ะ
เนี่ยก็ได้มีนะครับ
ตรงนู้นมีเป้าอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ลืมไปไหมครับ ยาว
เขาโหลด
ยายยาย
ทำหน้าทำหน้า
เรียกว่าโอเลี้ยง เฮ้ย เดี๋ยว
โอเคโอเค
ตัดต่อ
กลุ่มนั้นสอนมาใช่ไหม อย่าไปเชื่อ
ไม่ทำก็เหมือนอยู่แล้ว ได้แล้ว
เอาได้นั่งเครื่องบินกลับ
โอ้เชิญไปเถอะ
แม่เอาหอมมา
ถ่ายรูปซะหน่อย
หนึ่งสองสามโอเคครับ
ไปเร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสองสามโอเคครับ
อยากถ่ายมากเต้า โอเคสองคนก่อนสองคนก่อน
อย่าเพิ่งแยกนะอย่าถามน้อยใจใครหรอก
ขอรูปนึงนะครับ
เตอร์ถ่ายให้หน่อยดิ ขอถ่ายหน่อยได้ไหมอ่ะ ขออยู่ตรงกลางด้วยอ่ะเยอะมากเลย
หนึ่งสองกล้องนี้ครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ถ่ายกล้องเจได้ไหมเจเอากล้องฉันใช่ไหมหนึ่งสองสามอุ้ยเดี๋ยวติดแฟลชค่ะหนึ่งสอง
อ้าวล่วงแล้ว ครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ เอาด้วย
ไปเลยพี่ ถ่ายให้ก็ได้
เข้าเลยเข้าเลยไทเตอร์ถ่ายให้เข้าเลย
ถ่ายรูปเดี๋ยวน้องเยอะถ่าย
เอาไหมเอาก็เอาคู่เอาไป ไปเบียดพี่หลีเลยเออ อุ้ยตายลุงนี่แรงนะ
ห
สองคู่เลย
ตรงนี้มันมืดนะ มายืนตรงเนี้ย ยืนตรงเนี้ย มายืนตรงเนี้ยสว่าง เออตรงเนี้ย
เอาโซ่เก็บเดี๋ยวนี้นะ
ก็ไปเสียบเลยอ่ะ ไม่ต้องเขินนะไปพี่ไป โซ่ด้วยโซ่ด้วยได้ไง
ครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
เฮ้ยไม่ถ่ายรูปกับโซ่ไว้เลย ยังไม่ได้ถ่ายภาพครอบครัวเลย
คุณกุ้งไม่เคยมาหาน้องเหรอคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เอาไว้มาด้วยหน่อย
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ หนึ่งสองสามโอเคครับ สงสารน้องอ่ะ กล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม อีกรูปครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
แม่ภาพครอบครัว
ตาไม่ว่าง เจ กดตรงนี้ค้างไว้เลยนะ
โอเคโอเคโอเคไป ไปเลยเอาไปดิไปเร็วๆเอาตัวเองเข้าไปป้า หนึ่งสองสาม
ฉันอยากได้16ช็อตบ้าง ไหวแล้วพอเลยนะ
โอเค
Thank you
ว่าแต่เราอ่ะ
ตายแล้ว
โชคดีโชคดีโชคดีหายไวๆนะ
หายไวนะ พี่หนุ่มพรุ่งนี้ไป
ไปเลยกลับบ้าน พี่จะทำเด็กได้อ่ะ พี่ไปหลงใส่ยาถ่ายเตอร์ หลงถ่ายที่ทำ กลับเลย เลยค่ะ ไหนก็
ให้แฟนคลับ
No
ไม่เอาไม่ติดคลิป
เซ็นทรัลมีงาน
พารากอนเปล่า
เออนะแข็งแรงนะแข็งแรงนะ เอ๊ะเข้มแข็งแล้วเห็นไหม ให้ใบหน่อยแทน
น้ำมัน
หน่อย
นั่น เมื่อวานก็ได้ไปเล่มหนึ่งวันนี้ได้อีกเล่มแล้วเอาไปหนุนหมอนถ้านอนไม่ทันนั่น
ทำไมอยู่ในใจ
ทำไมอยู่ในใจ
เตรียมหาที่อยู่ใหม่ให้ฉันได้เลยสู เตรียมหาที่อยู่ใหม่ให้หนูได้เลยหนูบอกเลย
อ่า
นางงอนแล้ว
หัวใจพี่เมื่อวานไปเก็บ
กลับบ้านกับช่องใหญ่
หัวใจพี่เมื่อวานเราไปเก็บไว้ไหน
อยู่ที่บ้านครับ
เอาไม่เก็บไว้ในนี้
น่า
ไปไม่เป็นเลย
ไปไม่เป็นเลย เนี่ยลิเกกับศิลปินนะ
โอ้ยเดี๋ยวขอทักคุยกับแม่ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ไม่ก็บอกว่าถ้าไปได้จะไป
ครับ ที่ไอเจอที่รอบอัศราครับ
ไปเถอะแม่ไปจะไปก็ไปเถอะล็อกแม่ไว้ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่ก็เหนื่อยเนอะ บ๊ายบาย บ๊ายบายไว้เจอกัน ไว้เจอกันนะพี่ เขาต้องการคนใช้ไหมเอาอีนี้ไปด้วย
Happy birthday ล่วงหน้าครับ
พรุ่งนี้
มีนถ้าเต็มเต็ม เจอทุกคนวันนี้เจอทุกคน
แต่ไปตาม
เห็นพี่นุ้ยชอบยืนกับพี่เพราะอย่างนั้น โหตอนให้ของเต็ม
บ๊ายบาย
พี่เล็กอยากจูงหนูไหม
บ้านเดียวกัน
โอเค
โก้นอนไวโก้ พี่ขิงอยู่นู่นนะบ๊ายบายยัง
พี่ขิง พี่ขิงมีแล้วเหรอ
เขากลัวเจ๊ไหม
พี่ขิงชอบหนี
ขิงกลัวมาก อย่านอนเลยเดี๋ยวปวดหัว
นอนแล้วกินไวๆควรลมด้วยให้นอนเดียวอ่ะนอนแล้วกินไวๆรักมากเอาเสื้อมาให้นอน
แม่
เดี๋ยวแม่สวัสดีค่ะ
แม่วันนี้ใส่เข็มส้นกี่ชั้น
อยากขึ้นเดินครับ
วันนี้ใส่เข็มส้นกี่ชั้น 5
ได้แค่3 เซนครับ
3 เซนสองคู่สองข้างสองชั้น
ชั้นเดียวครับแต่ว่าลงเท้ามันสูง
อันหนา
ไม่จริงโซ่เราสูงขึ้นเราต้องมอง
เมื่อคืนผม กินนมเยอะ
ดื่มนมเยอะๆ
นมเยอะ
ตกลงดีเลยเนาะ
บ๊ายบาย
จริง